ถ่ายรูปบ่เนาะ มันบ่ลงเฟซบ่
ไอ้ดวงใจหยิบนม ไอ้หยิบเงิน เงินออกมาแล้ว
เอ้ย ขนมเลย เอานี้ เอาเงินมาแล้วบ่
เอาเงินออกมานะ
ยิ้มแน่ครับคุณครู คุณครูใจดีครับ คุณครูใจดีวันนี้ มาใส่บาตรเทโพนำกันครับ วันนี้ถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปในเด้อ ครับผม
พอดีเลย มันยังสูงอยู่
เป็นบรรยากาศใส่บาตร
โอ้ เขาใส่รถอยู่เบิด โอ้ยข่อยตายมันว่าขาดบ่จับได้เทื่อเด้ นี่หน่อยบ่เลี้ยวไปยังเลย ครับหัวมันสิโค้งมันจำมันก็สีข่อย มันดำเนาะ นี่นะครับเราอย่าตำมันก็สีผมโค้งนี่ครับ ผมโค้งนิดหน่อยครับมันยังบ่มีหม่องนั่งพอดีตำมันก็สี ตำมันก็สีไว้สาง นี่เพิ่นอบตมันรับผิดชอบอยู่เนาะเฮ็ดได้ซั่น มันจะไปแยกงานเพิ่นมันก็ตกแล้วลูกน้องเพิ่นหลายๆซะ นี่สิเต็มเลยว่าพอมันก็ดีหมดแล้วล่ะ
เก็บพยายามนั่นแม่น
แม่นั่นแหละ พยายามนั่นมันบาทได้
ตะกี้นะเยอะคือว่า เอาแม่น่ะว่าเนี่ยโตกับ ว่าหมู่เดียวกัน บ่กิ้งเพิ่นก็ยังบวชเฮ้ยเพิ่นว่าบ่ได้คิดจักเทื่อเด้อ
ยิ้มกล้องแน่ๆยิ้มกล้องนี่แน่ มามาเถอะมามามา ขอบคุณครับ
ได้เงินหรือบ่เฮ้ย
ฮะ
ก็ได้เงิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาจักทานนะครับเอาจักทานนะครับ ครับผม ครับทีมงานสาวน้อยบึงโขงกำลังเสีย เอาเด้อ
หนูค่ะอีกน้อยหนึงค่ะมันขาด
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ฟังให้หนูค่ะน้อยหนึงค่ะ
บ่ไก่จะน้ำเอา บ่ไก่จะน้ำเอา
ตีโค้งค่ะอีกหน่อยหนึงค่ะ ฟังท่านนี่ตีโค้งค่ะอีกน้อยหนึงค่ะ
อ้าว
หนึ่งสองโอเคหนึ่ง
ไม่คือสิโอเคไว้แต่ข่อยยังบ่ได้ <laughs> โอเคครับ
สวยค่ะ
เอาอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวป้องคือบ่เข้า
ครับผม <laughs> ครับ โอ้เป็นได้ยาย <laughs> สวัสดีครับ
ยายค่ะ
ครับผม ใส่บาตรลูกบ่ได้เนาะครับยาย ครับ ช่วงบรรยากาศ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ ขอบคุณแม่นะครับเด้อ ขอบคุณแม่
ขายน้ำไหนบ่โอแม่นอสมได้บ่
นี่นาไปอยู่ข้างพี่สมศักดิ์หน่อย มันไม่เข้ากัน
ชมบรรยากาศ แต่สดบ่ เด้อ อย่าฝ่าไปเด้ออย่าฝ่าไปเด้อแต่ไปพิษกันแท้มาเนี่ย
ขอไลค์นะคะขอหนึ่งไลค์
อ่ะเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปกันมาแล้วกันนี่แหละ
อีกแน่อีกแน่อีกแน่
วันเร็วๆวัน
ว้า อืดเด้
เราต้องเก็บภาพ
เก็บภาพบรรยากาศครับกำลังล้าง ใส่บาตรใส่พวกแล้วครับ โอเคครับ เอาไหมเอามาอีกครับ
สร้าง Channel ได้
เอาละบ่ <laughs> โอเคครับ
ว่าแต่ให้บอกจะเขาหันมาบ่หันยิ้มค่ะ
ถ่ายรูปเลยได้อครับยายเด้อ นั่งจุ๊บเจือเนี่ยว่าสัตว์วะ <laughs> หาเด้อ ครับ คนครับ มือกล้องกับก้อนเสได้ถ่ายแต่ละถ่ายก็บ่แม่นธรรมดายักหมอบยักคาดด้วยกันเด้ย่านเพิ่นบ่งามบ่แม่นหยังดอก เออ เน้นเป็นเน้นคือกันมือกล้องก็ได้ เออ หาเดียวๆนะกว่า ทีมงาน ขอเดียวๆแหน่ ขอเดียวๆขอคู่ๆขอเป็นกลุ่มแหน่
มาแม่จ้างไป
นี่ครับ
ได้ยินว่าเดียวเดียว
ย่านกล้องว่าซะ เดียวๆแท้เฮาอะนะ <laughs> เอาครับ โอ้มันคือเหลื่อมที่ต้องงานนี่ โอเคครับ เอา หาฉากนี่เป็นไง ฉากกันเป็นไง ครับ บรรยากาศ
นั่นแหละ ตอนนั้นแหละตอนที่สามารถที่จะแจ้งไปได้
3 4 ครับ กำลังถ่ายรูปรวมกันครับพี่น้อง
ยายกูว่าถ่ายรูปบ่วะ
สิว่านิมนต์ก็บ่เนาะ
นิมนต์กับบ่นิมนต์
หลายเด้
เอาภาษาบ้านเฮาเนาะ แต่เดี๋ยวเพิ่นว่าบ่อยากถ่ายเลยสิ
สุดยอด
อันนั้นง่ายบัดนี้
คุณยายติ๋วบังคุณยายติ๋วค่ะคุณยายมา
สิได้หวยก็สิได้หวย
นี่นางแอว
ขออนุญาตตรงนี้นะครับ ขออนุญาตตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง เห็นจ้ะ
เห็นเธอเห็น
แม่น
เห็นไผเห็นไผ จะเห็นไผจะเห็นไผผู้ขาก็เห็นกัน
แล้วหลายภาพเลย
เออบ่มีผลงานได้แต่นั่นนะ
ขออนุญาตถ่ายรูปไปด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ
อ่ะหนึ่ง หนึ่งสอง
เป็นการล้าง ใส่บาตรครับ
ยังชุดเฮาที่เฮาเนี่ยนะ เสือที่มันไปไทย เดี๋ยวให้มือเมื่อเบิดก่อนเบิดจะก่อนอยากให้อยากให้
นี่ครับ
อ้วน พร้อมแล้ว โอเค
ได้ไลฟ์ท่านะครับนี่
หนึ่งสอง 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 เปลี่ยนท่าได้นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะหนึ่งสอง
ลูกมาพี่ไทยเอา ว่าแต่ป้ากระแตเบิ่งอะไรนะนี่
เอาก่อน
เอาเลยแล้วเอาเลยครับ
ขอน้ำเด้อ
เอาเลยครับ เดี๋ยวกล้องได้ก็ได้ครับ เก็บภาพบรรยากาศครับเก็บภาพบรรยากาศ
ถ่ายวิดีโอด้วยไทย
ฮะ
ถ่ายวิดีโอปะ
เดี๋ยวนำ